บันเทิงข่าวแรกนะครับในวันนี้เป็นวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาล
ค่ะ
เราก็มีแรงบันดาลใจนะฮะโอ้โหหลายท่านทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อน้ำสองนะฮะฉายารวมไปถึงเจ้าพ่อกองทัพนี่เป็นไงอะไปเริ่มต้นคนแรกกันก่อนครับซุปตาดวงเฮงคนแรกครับคุณแม่หุ่นแซ่บ
ค่ะ
พี่อ๋อมสกาวใจนะฮะหลังจากโชว์สลากกินแบ่งรัฐบาลที่ซื้อไว้งวดวันนี้นะฮะ1 เมษายนนะครับให้แฟนๆได้ดูกันนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับพี่อ๋อมก็มีการโพสต์รูปคู่กับน้องจอมทัพหรือหลายคนตั้งฉายาให้เป็นเจ้าพ่อกองทัพไปแล้วนะพร้อมผลงานศิลปะสุดอาร์ตฝีมือเจ้าพ่อกองทัพนี่เขียนอะไรเนี่ยลูกจ๋านี่เขียนขีดขีดดูวงกลมสีแดงนี่นะฮะบางคนส่องเข้าไปตีเป็นเลขเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับแถมยังส่องโถที่เลี้ยงแมลงนำโชคกระดิ่งเงินกระดิ่งทองนะครับเลี้ยงแล้วเฮงเลี้ยงแล้วโชคดีนะครับในโถก็มีอยู่2ตัวแต่คนให้ความสนใจเนี่ยฝีมือของเจ้าพ่อกองทัพเนี่ยที่วงกลมสีแดงเนี่ย
เอ๊ะมันน่ะ ค่ะ จ้า
แฟนคลับบอกแบบนี้นะถ้าสังเกตดีๆเมื่อกี้อาจจะเป็นเลข13หรือว่า31ก็เป็นได้นะครับ
ค่ะ
งานนี้ครับโอ้โหคนเห็นแบบนี้ก็ต่างเอาเลขนี้นะฮะหรือว่าแรงบันดาลใจของเจ้าพ่อกองทัพเนี่ยไปเปิดประตูดวงงวดนี้ก็ขอให้ถูกแล้วกันนะ
อ่า ต้องลุ้นต้องลุ้น
ครับ
จากแม่อ๋อมนะคะและศิลปะของพ่อกองทัพเขาไปดูกันต่อที่พ่อน้ำสองกันหน่อยคุณผู้ชม
ฮะ
พี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยเขามาแล้วจ้าเจ้าตัวเพิ่งโพสต์สลากเต็มๆไป12ชุดล่าสุดแฟนคลับก็ตีโชคกันไม่ทันแล้วนะคะหลังโพสต์ภาพสลากชุดใหม่อีก1ชุดมีตัวเลขตามนี้ค่ะคุณผู้ชม
ครับ
283923นะคะหลังจากที่เจ้าตัวไปถ่ายทำรายการนี่เพ่งดูดีๆนะเขาเหมือนเขาใบ้อะไรบางอย่างนะ
เอา แล้วมันเกี่ยวอะไรกับทางเข้าสตูดิโอหมายเลขสตูดิโอ
มันโพสต์เป็นนัยยะไงพี่แบงค์ว่าอาจจะมาถ่ายรายการที่นี่
อ๋อเอ้ยเมื่อกี้มี31กับ13ก็คล้ายๆกับเจ้าพ่อกองทัพนะเฮ้ยทำเป็นเล่นไปนะ
ถูกต้อง ก็เป็นตัวเลขที่แบบหลายๆคนเนี่ยอาจจะเดาไปได้ต่างๆนานานะคะนอกจากสลากแล้วก็เลขสตูดิโอแล้วหลายคนยังแซวว่ากระเป๋าที่พ่อน้ำสองถือเนี่ยลวดลายเอ๊ะคุ้นๆอยู่นะพ่อเหมือนกับสลากที่ไม่ถูกรางวัลหรือเปล่า
เอาทุกอย่างเลยใช่ไหมฮะ
ไม่คือเขาคงถือแก้เคล็ดไงพี่แบงค์
คือพี่มนต์สิทธิ์หรือว่าเจ้าพ่อน้ำสองเนี่ยทำอะไรเนี่ยทุกคนก็ต่างตีเป็นแรงบันดาลใจกันทั้งนั้นนะฮะ
ขยับปุ๊บ
ดีไม่ส่องว่าเอ๊ะก้าวเท้าไหนออกจากบ้านก้าวในเวลากี่โมงถ้าคนรู้เนี่ยน่าจะเอาไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเหมือนกันนะครับอย่างนี้ขอวันนี้ให้ถูกรางวัลใหญ่ก็แล้วกันนะครับ
โอ้น่าจะตัวเลขเยอะเลย ห้า ห้า
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ